เรียนคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวจุรีรัตน์ โกสัยกานนท์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านคลองประดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนหลังจากที่จัดกิจกรรม การแยกประเภทของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม ในระดับชั้นอนุบาลสอง ผลลัพธ์ของผู้เรียนที่เกิดขึ้นได้สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่เขียนไว้ในแผนการจัดประสบการณ์ ในด้านของความรู้ เด็กสามารถแยกของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมได้ เด็กสามารถบอกชื่อของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมได้ ในด้านทักษะ เด็กรู้จักสังเกต จำแนก และจัดกลุ่มของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมได้ ด้านคุณลักษณะ เด็กสามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม เด็กสนใจ มีความสุขและแสดงออกผ่านการทำกิจกรรม จากคลิปวิดีโอดังกล่าวจะสังเกตเห็นว่าคุณครูได้นำของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม มารวมกันไว้ในตะกร้าเดียวกัน หลังจากนั้นให้เด็กๆแยกประเภท ระหว่างของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมออกจากกัน โดยคุณครูเตรียมกล่องสีส้มเป็นของใช้ส่วนตัว และกล่องสีเขียวเป็นของใช้ส่วนรวม ไว้ให้ แล้วให้เด็กๆแต่ละคนออกมาหยิบของใช้คนละหนึ่งชิ้น หลังจากนั้นให้เด็กๆนำของใช้ที่หยิบ ไปใส่ในกล่องที่คุณครูเตรียมไว้จนครบทุกคนค่ะ ของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมที่คุณครูนำมารวมกันในตะกร้าล้วนเป็นของใช้ ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมของจริงที่มีอยู่ในห้องเรียนทั้งหมด เช่น หวี ถาดหลุม แก้วน้ำ แป้ง หนังสือนิทาน สี เป็นต้นค่ะ จากคลิปวิดีโอดังกล่าว สามารถประเมินได้ว่าเด็กๆมีทักษะทางวิทยาศาสตร์ เรื่องการแยกประเภทของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมออกจากกันได้ค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดจากผู้เรียนภายหลังจากการจัดกิจกรรม การแยกประเภทของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม จะเห็นได้ว่าเด็กสามารถแยกประเภทของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวม แต่ละชนิดได้ถูกต้อง เช่น การใช้ผ้าขนหนู การใช้แก้วน้ำ รองเท้า เป็นต้น ซึ่งของเหล่านี้เป็นของใช้ส่วนตัว ไม่สามารถนำมาใช้ร่วมกัน ส่งผลให้นักเรียนมีสุขอนามัยที่ดี และทำให้ห้องเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอผลลัพธ์ของผู้เรียนที่เกิดจากการจัดกิจกรรม การแยกประเภทของใช้ส่วนตัว และของใช้ส่วนรวม ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลสอง เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ